เอา ไม่ถูกหวยก็ตักปลาเลยพี่น้องมาเนี่ย โอ้ยหวยออกครับสิบหกนาฬิกาสิบหกนาทีแล้วพี่น้องไม่ถูกหวยก็หาปลาแล้วมันเอ้ ได้แล้วครับ น่าจะพอปนอยู่มาเนี่ย <laughs> ตัวใหญ่เท่าล่ะ โอ้ยพ่อปนพ่อขาหวยอยู่มาเนี่ย โอ้ยปลากระพงมาสักตัวดิเนาะ โอ้ยเซ็งเด้ โอ้ยมันก็แม่นแท้ ใส่สองตัวพี่ว่าไม่ขายนะคะเจ็ดสอง มันเลขใครเนี่ย โอ้เป็นงั้นเฮงแล้ว เจ็ดสองโอ้ยเจ็ดเจ็ดสอง
ไม่ซื้อเจ้าอื่นถามเจ้าอื่นบางเจ้าเขาก็ไม่ปิด
พลาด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  เปิดนกมันมาลอยยัง
ใครใครสูงไหมแฟน
แฟนครับ
มันถูกมั้ง
ไม่ถูกเลยพี่มันให้มันแน่บอกให้ผมซื้อ
ทำไม
แล้วผมไม่ซื้อเลยบาเนี่ย ผมซื้อไม่ได้ไงผมไม่ได้บอกมันไงว่าผมซื้อแต่สามตัวให้มันไง เนี่ยพี่เดียวเอาเอาลงไปนะ <laughs> ตายบ่ปลามัน <laughs> หวยบ่ถือหาปลาที่น้องมาเนี่ย
นี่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 เข้ามาในนี้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาแล้วครับงานเงินไม่เอาแล้วพี่น้อง โอ้ ซื้อหวยก็บ่ถูก คนว่าแล้วเนาะ นั่งคิดว่าจะเอาเงินไปไว้ไอ้ฝากก่อนบ่นั่งคิดว่าเมื่อกี้เนี่ย ถ้าถูกแสนสองเนี่ย สองหมื่นโอนให้แฟนไปเปลี่ยนยางก่อนอีกแสนหนึ่งเก็บไว้ <laughs> สามแสนผมพี่เดียวไม่ได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโทรมา
ฮะ
เดี๋ยวมันโทรมาแหละ เดี๋ยวมันต้องว่าถูก
แต่แต่เลขแต่แต่รู้ไหมเลขเลขสามตัวพี่เดียว
นะ
ไอ้เลขสามตัวหน้าผมถูกนะ ไอ้ที่ผมบอกพี่เมื่อกี้เนี่ย ไอ้ที่ว่าห้าศูนย์สองสี่หกเก้านะ สามตัวหน้าผมถูกอะไอ้ไอ้รางวัลที่หนึ่งอะ
ก็มันมีรางวัลสามตัวหน้าด้วยอ่ะ
ไม่ไม่มีแล้วอันนี้มันเลขรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ
รางวัลที่หนึ่งเมื่อกี้ห้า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 ศูนย์สองนะ ห้าศูนย์สองเจ็ด อ่าเจ็ดสองเจ็ดนะ สวยสองเจ็ดสอง เขาพูดเรื่องจริงเนาะเลขหามเนาะวันอาทิตย์นะพี่เนาะ
อืมวันนี้พี่ก็บอก บอกว่า วันอาทิตย์ ถามเลขคู่อีกอะ
ตักไปด้วยกวนปลาไปด้วยครับ โอ้ น้ำทำไมมันเยอะมันมันไล่มาวะพี่เดียว
อ่า
สวิงแกแกแกจะมาเอาเองวะ
นั่นแต่วิ่งเอาไปให้ไม่ได้แล้วไปทางไหนอ่ะ
ผมเชื่อว่าสักพักแฟนจะโทรมาเนี่ย
อ่า เพราะว่าถูกไว้แหละ
อ่า อ๋อ
อาปากอาปากอาปาก ได้โอเค อู้ตัวมีตัว ใช้ได้อะ
ไหนดูเลแกนะ
อันนี้ไม่ขึ้นหรอกหวัง
มันฝังลึกเหรอพี่
แล้ว ขึ้นตอนตายบางที ตกชุดนี้ได้น้ำเลย พี่ตะกรวดเข้าบ้านพี่แก้ไม่ถูก
ฮะ
ตะกรวด นอนนอนอยู่เมื่อคืนตะกรวด
อันนี้ฝันอ่ะ
ไม่เข้าจริงเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในกับนั่นแหละ
ว้า
ไปอยู่ซ่อนอยู่ที่ผ้า ลูกมันน่ะ แรกนึกว่าตุ๊กแก
ครับ
เอาตะกรวด เฮ้ยตะกรวดมาให้ลาบเลย ที่ไหนได้ไม้เสียเงินอีก
โอ้เซ็งเนาะหวยไม่ถูกเลย ฝนไม่ตกเลยครับพี่น้องเลย อยู่ดีฝนก็หายไปเฉยเลย แล้วมันหายไปไหนเนี่ย เมื่อกี้มันยังมืดอยู่
ครับไป
นู่นซานี่ลุยงานแล้วปะเนี่ย แล้วไอ้เมื่อเช้าเนี่ยไอ้นั่นโทรมาหาผมครับพี่เดียว ผมเลยไอ้โทรมาจากกรุงเทพนะพี่ โทรมามันมัน ใช้ผมอีกอะ ให้ผมไปถ่ายรูปไอ้เครื่องไอ้
ตัดหญ้า
ตัดหญ้าถ่ายทุกอย่างให้ดูหน่อยมันบอกว่ามันอยากลองไปทำใช้เองมันบอกที่บ้านมันบอก ผมบอกครับครับได้ได้ได้เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ผมว่าเดี๋ยวถามเถ้าแก่เขาว่า ไม่เอาอะ ง่ายเกินอะไล่ให้เราไปถ่ายรูปอีกอะ add ไลน์มาผม add ไลน์มาด้วยไง
มันไม่ใช่หรอกมันทำได้มันทำขายเลย
ใช่
มันเห็นแนวทางเลยเห็นคนเข้าไปขอมาเยอะ
อ่า ผมเลยบอกว่าอ่าเดี๋ยวให้เถ้าแก่ทำสำเร็จก่อนครับมันยังเหลือนิดหน่อยอยู่ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวผมบอกหมดอะอันดับแรกไปกดติดตามผมก่อนแล้วคอมเมนต์มาถ้าไม่กดติดตาม ผมไม่ฮะผมว่าผมไม่ให้ฮะผมบอก มาขอผมฟรีอะ
โอ้นั่นตัวใช้ได้
นี่นี่นี่ เดี๋ยวรออันนี้เสร็จสมบูรณ์ก่อน
ติด ติดมาแล้ว
ได้แล้วพี่น้อง ได้ได้แล้ว ไม่ถูกหวยก็เอาปลานี่แหละพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่แท้นะ
เมื่อวานเราไปไหนนะ
โอ้เรียบร้อยแล้วครับอร่อยครับ
จริงอ่ะ
เดียว อร่อยอร่อยผมทำแล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
หนูเอามาแล้ว
อร่อย
ไปตักอะ
ฮะ
ไปตักอะ
ตักไหน
เนี่ย
ไม่ตักเลย
ทำไมไม่ตักอะ
เปียกดู เดี๋ยวก็ลงนะ
ไหนคนไม่ใช่มา
เถ้าแก่กันใจรักจริงอะเถ้าแก่ผมเนี่ย โอ้ เข็นรถผมอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปล่างข้างล่างอีกอะ
ไปไหน
นู่นไปล่างนู่นอีกอะ ใครมา
ฮะ
ใคร
เอาโดรนมาแล้วนะ
ฮะ
โอ้ มากันเยอะแท้เนี่ยถ้าแกหาอีกแล้วฮะสอดแว่นหาผมแล้วเนี่ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเสียงก่อน อ่ะ
ไม่เอาลงหรอกนะ
ผม เข็นรถผมไปอีกแล้วแล้ว เพราะว่าแกจะเอารถลงลงแล้วเนี่ย
ไม่เอา เละ
ลงรู้แล้วเดี๋ยวให้แกลงเอาลงไปดูอะ ไม่ใช่เอาโดรนมาบินนะบอกนี่เดี๋ยวลุ้นโดรนก่อนลุ้นโดรนก่อนโดรนมาไหม อุปกรณ์ เยอะแท้เนี่ย
ป้าโอ้ ไม่ได้กินอีกอะ
เดี๋ยวกินเดี๋ยวตัก
ตักตอนไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตัก
ไปไปตักก่อนนะ
มันไม่มาทีเลย
เดี๋ยวมันลงไปนู่นอีกก็เรียบร้อยอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้จบคลิปก่อนสักห้านาทีก่อน
นู่นมันเริ่มลงนู่น
มันแล้วแล้วไปตักอยู่ในที่เดิมนะ
นู่นไปตักในนู่นก่อนนะ
ฮะ
ไปตักในนู่นก่อนนะนู่น
อ๋อ โอ้เดินลงไปเฉยนะ
เดี๋ยวฝนก็ตกอีกนะ
พี่เดียวหันไปนะพี่เดียวรองเท้าติดแท้แหละ เดินลงสุดเลย ไม่ลงเลยนึกว่าจะลงเออ เอา สแกมาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยมอีกแล้วนะครับพาทีมงานมาเยอะเลยมาตรวจงาน นี่สแกผมมาแล้ว โอเคนะครับคลิปนี้เดี๋ยวลงไปตักปลาก่อนพี่น้องนะครับหาข้าวหวยก่อน เดี๋ยวเจอกันนะครับสำหรับคลิปหน้า โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับพี่น้อง